ก็ท่านที่ ขึ้นไปมอบมาลัยแล้วก็ร่วมบันทึกภาพนะครับสามารถติดตามได้ทาง แฟนเพจณรงค์นุ่มขุนทดเหยี่ยวดำนะครับแล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับก็จะมีประมวลภาพ พร้อมด้วย ผลมวยนะครับ นี่โดยได้รับการสนับสนุนจากพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับ มีปุ๋ยตรานกปะขางนะครับ ยกสองครับ โอ้ยหมัดครับน้องเอิญนี่ วันนี้แก ทีมงานใหญ่ครับนี่นำทีมโดยคุณนิดครับ ทางฝั่งแดงนี่จาก สุรินทร์นะครับน้ำเงินนี่จากศรีสะเกษครับ ตอนนี้ทางสัตวัฒน์แจ้งมาที่สองหมื่นนะครับ ประทัดเล็กประทัดเล็กเอาดวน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 ครับ บนเวทียกสองครับ ยกที่สองครับ จบจากคู่มวยหญิงนี่ เงินเดิมพันนี่เริ่มเริ่มจะสะพัดนี่ครับ ตอนนี้สัตวัฒน์แจ้งมาที่สองหมื่นนะครับ